You and I go separate ways, 'cause lately I don't feel the way that I used to, that I used to, that I used to, that I used to.
ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม OverL วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กันอีกแล้ว วันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำกิจกรรมใหม่นะครับ ก็คือกิจกรรม ของท้าทาย arena นะครับ ซึ่ง มันมีระยะเวลาทั้งหมด 7 วัน ซึ่งเราจะตี 1 ครั้ง เราจะได้เหรียญโกเนี่ยจำนวน 2 เหรียญ ซึ่งผมแนะนำนะครับ ให้ตีให้ทั้งหมด ให้ครบ 10 ครั้งนะครับ ซึ่งตีไปทำไมเหรียญโกนี้นะครับ ก็คือสามารถเรา เอาไปแลกเปลี่ยนนะครับ ในหน้ากิจกรรม ซึ่งหน้ากิจกรรมนี้นะครับ แล้วเวลาทั้งหมดมันจะอยู่ ประมาณ 9-8 วันนะครับ ซึ่ง ในการตีมันให้ระยะน้อยกว่าประมาณ 2 วันนะครับ ซึ่งใครชอบตัวไหนก็แลกได้ครับ ซึ่งผมถ้าให้แนะนำนะครับก็คือแนะนำเป็น คูจิกิลูเกียนะครับ เดี๋ยวก็คือตัวละคร SSR ตัว นี้นะครับ ซึ่ง arena ก็ นั่นแหละครับ ก็ตีจากอันนี้ 1 ชนะแพ้ 1 ครั้ง ได้ 1 ครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ
仲間の命を救う。俺の言葉にはいりません。
ซึ่งการหาเราก็หาได้จากการตี arena ในปกติเองนะครับ ข้ามเลยชึบ เนี่ยนะครับ เมื่อเราตีเสร็จ1รอบ เราก็จะได้ทั้งหมด2เหรียญ แล้วก็มีกิจกรรมอัญเชิญ มีเติมทุกวันนะครับ วันน่าจะวันละ150 บาท ใช่ เติมวันละ150 บาท เพื่อเอา เคนเซนะครับ ของรายเดือนก็ไม่มีอะไรมาก ก็ หมดแล้วครับ ก็กิจกรรมตอนนี้ก็มีแค่มาแซมๆเล็กๆน้อยๆก็คือกิจกรรม อันนี้นี่แหละครับ ว่าถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ก็สวัสดีครับ
I'm tryna put you in the worst mood. P1 cleaner than your church shoes. Nelly point two just to hurt you. All red lamps just to tease you. None of these toys on lease to.